มาเก็บค่าจอดรถค่ะหนึ่งร้อย
เดี๋ยวนี้คนเก็บค่าที่จอดรถสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่สิคะ
อ่ะ ใช่
ไม่มีแบงค์ย่อยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ
เออไม่งั้นคืนให้คุณค่ะเก้าร้อย
คุณคือคนเก็บค่าที่จอดรถจริงๆเหรอครับ
เปล่าค่ะแค่มาช่วยเพื่อนดู
เฮ้ยคุณนี่เหมือนดารามากเลยนะครับ มาเก็บค่าที่จอดรถแบบเนี้ยเสียดายความสวยแย่เลย
อืม
เอ๊ะ ผมมีแบงค์ร้อยอยู่นี่นะ
หืม อ้าวคุณมีแบงค์ร้อย ไม่งั้นฉันคืนให้คุณอะแบงค์พัน
โอ้โห คุณนี่สวยจริงๆเลย โอเค ผมรีบไปแล้วนะ
เอ๊ะคุณเพิ่งมาจอดไม่ใช่เหรอคะทำไมคุณจะไปแล้วอ่ะ
เออ ผมมีธุระด่วนนิดหน่อยครับ
อ่ะไม่งั้นคืนให้คุณค่ะร้อยหนึ่ง
ขอบคุณนะครับคนสวย
เดี๋ยวมารอบหน้านะคะอย่าลืมมาจอดที่นะคะ บายค่ะ